คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับกับสูตรวิ่งสามตัวเน้นๆนะครับในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับผมแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เลขที่ออกนะครับตำราก็ค่อนข้างยู่ยี่มากเหลือเกินนะครับผมอ่ะว่าจะสิ้นปีนะครับถึงจะเปลี่ยนนะครับสูตรของเรานะครับก็เจาะเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับสูตรของรัฐบาลไทยนะครับกับสูตรของมังกรทองนะครับ สูตรที่แล้วนะครับแอดมินก็จับได้อยู่ที่เจ็ดนะครับ อ่าจับได้อยู่ที่เจ็ดแต่ไม่เอานะครับเพราะว่ามันไปชนกับเลขแม่น้ำนะครับผมก็เลยไม่เอานะครับก็เลยตัดไปนะครับก็กราบขอโทษขออภัยงวดที่แล้วเราได้เจ็ดนะครับเม็ดเดียวนะครับไปตรงกับเลขสำนักดังเขานะครับก็เลยหลีกทางนะครับเพราะให้ไปก็จะอั้นนะครับออกจริงๆนะครับออกศูนย์สามเจ็ดนะครับ งวดที่แล้วนะครับผมแนวทางหวยหวยรัฐบาลไทยนะครับเลขที่ออกศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดนะครับเลขหกตัวนะครับศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดนะครับเลขล่างออกเก้าห้าห้าเก้านะครับผม ออกตรงตามสูตรเลยนะครับของมังกรทองนะครับอ่าแอดมินก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ได้เลขสูตรไปนะครับเลขสูตรก็จะอยู่ฝั่ง ซ้ายมือนะครับนี่คือเลขสูตรนะครับในงวดที่จะถึงนะครับอ่าก็จะมีเลขสูตรจากทางช่องนะครับแล้วก็เลขอ่าคัดพิเศษออกมานะครับ โอเคนะครับแอดมินก็จะทำไปตามสูตรนี้นะครับผม นะครับสูตรนี้นะครับสูตรของ สูตรของมังกรทองนะครับสูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะครับเพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอนะครับเอามาออกอากาศนะครับกับสูตรแม่นๆนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับสูตรของมังกรทองนะครับสูตรนี้ใช้ได้นะครับ เฉพาะหวยรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับสำหรับ หวยฮานอยนะครับผมใช้ไม่ได้นะครับกับสูตรของมังกรทองนะครับใช้ได้ลาวพัฒนาและก็ไทยเป็นสูตรของกำลังวันนะครับเข้าดีมากเลยนะครับ สำหรับลาวพัฒนางวดวันศุกร์นะครับผมเข้าสามตัวนะครับ เข้าสามตัวโต๊ดนะครับห้าหนึ่งสามนะครับสูตรนี้นะครับผมแอดมินไปไปประกบคู่นะครับก็เจาะเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนะครับเลขหกและก็เลขห้าไปประกบคู่นะครับมันก็จะมีตำราจับคู่อีกใบหนึ่งนะครับคัดตัวเลขออกมา เอฟ ซี พี่น้องให้รับชมนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยก็เข้าดีนะครับสำหรับงวดวันที่สิบหกนะครับ สิบหกตุลานะครับ เจ็ดสองสองเจ็ดนะครับแอดมินจับได้เจ็ดนะครับเข้าเลยเต็มๆนะครับเกียบสามตัวแตกนะครับแอดมินจับได้สอง เจ็ดสอง เลขออกศูนย์ อ่ะสามสองเจ็ดนะครับสามสองเจ็ดนะครับ สำหรับงวดวันที่นะครับวันที่หนึ่งนะครับนี่นะครับ วันที่หนึ่งมันจะตรงกับวันจันทร์นะครับผมเลขออกของรัฐบาลไทยนะครับ ออกนะครับเลขสามตัวออกศูนย์สามเจ็ดนะครับเลขล่างออกเก้าห้านะครับผมนี่นะผมเก้าห้าห้าเก้าล่างนะครับผมเลขเจ็ดนะครับแอดมินจับได้ นะครับถ้าไปประกบคู่น่าจะมีสามเจ็ดนะครับ ในตารางมีสอง สี่ เจ็ดนะครับหกแอดมินเลยไปจับเลขศูนย์นะครับเลขหกนะครับเลขหกก็เข้าทาง ออมสินนะครับ เข้ารัฐบาลออมสินนะครับสำหรับเลขหกนะครับวันนี้แอดมินก็เจาะลงเรียบร้อยนะครับผมลงไปทางไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ลงทาง YouTube นะครับได้มี เอฟ ซี พี่น้องนะครับได้คอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากจะชมทาง YouTube นะครับ ในงวดวันที่ สิบหกนะครับต่อไปจะเป็นวันอังคารนะครับ วันอังคารที่สิบหกแอดมินก็จะเจาะตามสูตรตามตารางเหมือนเดิมนะครับกับสูตรมังกรทองนะครับก็คัดตัวเลขจับคู่มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องชอบตัวไหนก็จับเลยสำหรับเลขแม่น้ำหนึ่งจับได้ สาม สี่แล้วก็ห้านะเลขแม่น้ำหนึ่งจับได้สาม สี่ ห้านะครับผม เลขแอดมินจับได้ห้าศูนย์เจ็ดอ่ะตามลุ้นตามเชียร์กันสำหรับใครที่ไม่รู้เลขแม่น้ำหนึ่งนะครับเลขแม่น้ำหนึ่งเขาจับได้อยู่ที่สาม นะครับอยู่ที่สี่ที่ห้านะครับผมสามตัวเลยเด่นๆเลขทูปปู่เขาก็จะอยู่ที่แปดแปดศูนย์นะครับอาจจะมีอีกก็ได้นะครับผม อ่ะมาดูกันสูตรวิ่งสามตัวก็เจาะมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักก็จะเจาะเน้นๆสามคู่นะครับเด่นๆก็คือ เน้นเจ็ดนะครับ อาสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับผมสำหรับเจาะนะครับก็จะเจาะให้สามคู่นะครับก็จะมีอยู่ที่ เจ็ดหนึ่ง นะครับ เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดแปดนะครับเจาะแค่สามคู่นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับผม อ่านะครับสำหรับคนงบน้อยก็เลือกจับได้เลยนะครับก็เจาะแค่มาแค่สามคู่นะครับสำหรับเด่นเจ็ด นะสำหรับต่อไปก็คือเด่น ห้านะครับผมเจาะอยู่ที่ห้านะครับผม ห้าก็จะมีศูนย์ ห้า สี่ ห้า แล้วก็หก ห้านะครับสำหรับเด่นห้าก็เจาะสามคู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะคัดให้นะครับจะเลือกให้สำหรับคนงบน้อยนะครับอ่ามาดูตัวสุดท้ายนะครับเน้นวิ่งนะครับก็จะเน้นวิ่งอยู่ที่ศูนย์ อ่าศูนย์ก็จะมีอยู่เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ แล้วก็สี่ศูนย์อ่า สำหรับเด่นศูนย์ก็มีสามคู่เหมือนกันนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดรูดก็รูดนะครับผมเพื่อความชัวร์นะครับแอดมินก็จะติ๊กตัวเด่นให้นะครับผมเด่นๆนะครับก็จะมีอยู่ที่ เจ็ด เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับผม นะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้า สี่ห้าห้าสี่นะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับผม เก้าศูนย์ศูนย์เก้าอ่ะเจาะให้นะครับอันนี้สำหรับคนงบน้อยนะครับผมก็เจาะให้นะครับเรียกคู่จับคู่จับคู่จับชมเลยนะครับ อ่ะก็มาดูชุดนะครับผมสามตัวนะครับสามตัวก็จะให้ไว้สักสามคู่นะครับเด่นๆนะครับก็จะมีอยู่ที่ เจ็ด สองห้านะครับ เจ็ด ห้าศูนย์นะครับ เจ็ดสองห้า เจ็ดห้าศูนย์นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็น สี่เจ็ดห้า สามคู่นะครับผมงวดนี้ก็เจาะให้เน้นๆนะครับ สามคู่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของหวยรัฐบาลไทยนะครับ เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาทางไลน์นะครับว่าอยากชมรัฐบาลไทยแอดมินก็ลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับสูตรวิ่งสามตัวนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามแอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบแนวทางนะครับอ่าหวยรัฐบาลไทยสูตรวิ่งสามตัวก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมถ้าชอบสูตรเม็ดเดียวนะครับหรือสูตรวิ่งสองตัวนะครับหรือชอบวิ่งบนวิ่งล่างนะครับหรือว่าชอบชอบสูตรเจาะนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาหรือว่าอยากได้เลขเม็ดเดียวก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแอดมินก็จะค้นหาสูตรเด็ดๆให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับผมมีความโชคดีขอให้เข้าสามตัวตรงเลยนะครับในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ